ขณะนี้เราอยู่ที่บริเวณที่หน้าโลตัส อำเภอกบินทร์บุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรี ครับ เราก็จะทำการเดินทางไปที่ร้าน P1 นะครับมาดูสิครับว่าไปยังไง ขับผ่านหน้าโลตัสนะครับบริเวณซ้ายมือ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะผ่านปั๊มแก๊สแล้วก็น้ำมันนะฮะคาลเทค นะครับ บริเวณด้านหน้านี้ก็จะเป็นถนนที่ตรงไป ทางโรงแรม Serenity นะครับ ยังตรงมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านปั๊มปตท.ที่อยู่ด้านขวามือนะครับ ก็จะถึงสยามยางนะครับซึ่งเป็นร้านขายยางมียูเทิร์นแรก ก็ขับผ่านก่อนนะครับ ในระหว่างนี้เราก็เส้นทางผ่านมาที่ร้าน P1 เนี่ยก็จะผ่านร้านเครื่องเสียงรถยนต์ชื่อว่าร้านวิไลรัตน์ครับ ยังคงตรงมาเรื่อยๆ การเดินทางมาที่ร้าน P1 ที่เป็นร้านขายส่งเครื่องเสียงรถยนต์ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เราจะคงเดินทางนะครับตรงมาถึงยูเทิร์นถัดไปนะครับ สำหรับในยูเทิร์นถัดไปเนี่ยก็จะมี ที่โดดเด่นก็คือมีปั๊มเอสโซนะครับอยู่ด้านขวามือแล้วก็ก่อนถึงปั๊มเอสโซก็เป็นโรงแรม เซเรนิตี้อยู่ฝั่งนี้นะครับ เราจะทำการยูเทิร์นนะครับหลังจากผ่านปั๊มเอสโซตรงนี้แล้ว นะครับเปิดไฟเลี้ยวได้เลยนะครับ เตรียมตัวยูเทิร์น เมื่อเรามาถึงตรงแยกตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเหมือนเป็นทางสี่แยกนะครับซึ่งด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเหมือนแยกใหม่ นะครับก็จะเป็นร้านณรงค์ไดนาโมด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็ ผ่านร้าน นะครับศูนย์ขายส่งเหล้าลีโอนะครับกบิน วินัยเจริญนะครับ แล้วก็ขับผ่าน ปั๊มเอสโซ เล็กน้อยครับ แล้วก็ บริเวณด้านนี้จะขายรถ นะครับรถตักแคทนะครับแล้วก็จะมีทางด้านหน้านี้ก็จะเป็นลงทางเข้าโรงแรมแล้วก็ทำการเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวเข้ามาตรง ซอยตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเขียนป้ายว่า เหมือนทางเข้า บ้านเอื้ออาทรนะครับเห็นไหมครับ ซอยเข้าบ้านเอื้ออาทรจังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็ด้านหลังก็เป็นโรงแรมเซเรนิตี้ นะครับ แล้วก็ด้านขวามือทางเข้าเนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลสัตว์กบินทร์บุรี นะครับเราตรงเข้ามาในซอยครับ ตรงเข้ามาในซอยเล็กน้อยนะครับก็จะถึง ทางเข้าโรงแรมด้านซ้ายมือนะครับ เราสามารถเข้าได้2ทางนะครับทางแรกก็คือเข้าทางซอยนี้เลยเลี้ยวขวานะครับ พอเราเลี้ยวขวาไปปั๊บเนี่ยนะฮะเราก็จะเจอร้าน เจอตึกแถวเป็นแนวยาวนะครับ แล้วก็จะมาถึงที่ร้าน P1 นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หน้าร้าน P1 ที่เป็นร้านขายส่งเครื่องเสียงที่กบินทร์บุรีนะครับ เราลองไปดูสิครับว่าในร้านเขามีอะไรกันบ้าง เปิดประตูแอดเข้าไปเลยนะครับ
สวัสดีครับพี่วันกบินบุรียินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับพีวันกบินทร์บุรียินดีต้อนรับครับ